วันนี้ปุ๊กจะมาสอนทำยาล้างลำไส้จากตำรับยาระบายฝักคูณช่วยในเรื่องของการดูแลระบบขับถ่ายและปัญหาท้องไส้สำหรับคนทุกเพศทุกวัย ยาล้างลำไส้นะคะหรือว่ายาล้างพลดึกเนี่ยเป็นตำรับยาปรับธาตุนะคะที่ช่วยในเรื่องของการดูแลท้องไส้เนาะซึ่งต้องเลือกนะคะว่าเป็นคนธาตุหนักหรือว่าคนธาตุเบานะคะคนธาตุหนักเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะท้องผูกถ่ายยากถ่ายแข็งเป็นก้อนนะคะซึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดปัญหาของริดสีดวงตามมาค่ะตำรับยาล้างลำไส้เนี่ยส่วนใหญ่นะคะจะประกอบไปด้วยตรีผลาซึ่งมีส่วนประกอบของสมอไทยสมอพิเภกมะขามป้อมนะคะมีขมิ้นชันแล้วก็สมุนไพรที่เป็นเครื่องเทศนะคะเครื่องเทศเหล่านี้เนี่ยจะไปช่วยลดอาการไซร้ท้องจากฤทธิ์ของยาระบายค่ะทำให้เราถ่ายได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกไม่อึดอัดท้องค่ะซึ่งขั้นตอนการเตรียมตำรับยาเหล่านี้นะคะต้องนำตัวยาทั้งหมดเนี่ยไปต้มเคี่ยวนะคะเพื่อนำตัวยาต้มเนี่ยมาเตรียมเป็นยาลูกกลอนค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะปุ๊กมีทางลัดทางเลือกนะคะเพื่อทำสมุนไพรตำรับนี้เนี่ยได้ง่ายและรวดเร็วขึ้นนะคะก็คือมีตัวยาของยาระบายน้ำฝักคูณนะคะซึ่งสามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะคะลดขั้นตอนในการต้มยาหรือว่าเตรียมยานะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเนาะคุณสมบัติของฝักคูณนะคะนอกจากจะช่วยกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้นะคะยังมีสารเพคตินซึ่งเป็นอาหารของโปรไบโอติกในลำไส้ค่ะทำให้เชื้อโปรไบโอติกแข็งแรงขึ้นนะคะก็ช่วยดูแลระบบท้องไส้ของเราไม่ให้มีปัญหาค่ะเรามาดูส่วนประกอบและวิธีการทำกันเลยนะคะส่วนประกอบของตัวยาเนี่ยมีอยู่2ส่วนด้วยกันนะคะก็คือตัวยาที่ช่วยในเรื่องของการระบายนะคะแล้วก็ส่วนที่2เป็นกระสายยาค่ะตัวยาหลักนะคะก็คือผงยามะขามป้อมค่ะแล้วก็ตัวยารองเนี่ยก็จะเป็นตำรับยาที่มีฤทธิ์ร้อนนะคะช่วยในเรื่องของการขับลมนะคะในตำรับนี้ปุ๊กใช้เป็นดีปลีค่ะแล้วก็กระสายยานะคะมีมะขามเปียกจะช่วยในเรื่องของการชำระล้างเมือกมันในลำไส้ค่ะมีเกลือนะคะแล้วก็มีน้ำผึ้งค่ะซึ่งน้ำผึ้งเนี่ยเป็นกระสายยาที่นิยมนำมาทำเป็นยาลูกกลอนอยู่แล้วนะคะทำให้รสชาติยาเนี่ยรับประทานได้ง่ายขึ้นค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็เป็นยาระบายชนิดน้ำฝักคูณค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวยาตัวแรกนะคะก็คือผงมะขามป้อมนะคะอันนี้ใส่4ส่วนเนาะ4ช้อนชานะคะ3 4แล้วก็ผงดีปลีนะคะใช้2ส่วน จากนั้นก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็จากนั้นเราจะเติมส่วนที่เป็นกระสายยานะคะยาระบายน้ำฝักคูณนะคะประมาณ4ช้อนชา จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ ตัวยาที่เป็นฝุ่นยาก็จะเริ่มเกาะกันนะคะ ก็บี้ให้เนื้อยาผสมกับตัวยาน้ำนะคะ ตัวยาจะเริ่มจับกันเป็นก้อนนะบี้ให้เนื้อยากับตัวน้ำเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นนะคะเราก็จะเติมมะขามเปียกนะคะ ตัวมะขามเปียกเนี่ยเขาก็จะมีความเปรี้ยวนะคะ ช่วยชำระล้างเมือกมันในลำไส้เนาะ ใครที่มีปัญหาเรื่องแบบท้องผูกนะคะ เติมน้ำผึ้งอีกประมาณ 2 ช้อนชานะคะ ปกตินะคะเราจะใส่ส่วนผสมทีละส่วนนะคะ เพื่อให้ตัวยาเนี่ยมันค่อยๆแทรกซึมเข้าไปนะคะ ทั้งกระสายยาแล้วก็ตัวผงยานะคะ การทำยาลูกกลอนเนาะถ้าเราเททุกอย่างเนี่ยลงไปพร้อมๆกันนะคะ มันจะทำให้แบบตัวยาเนี่ยมันอาจจะเหนียวเกินไปนะคะ อาจจะทำให้เวลาแก้ไขเนื้อยาเนี่ยแก้ไขยากนะคะ ดังนั้นเราจะค่อยๆเติมส่วนผสมลงไปนะคะ เพื่อดูปริมาณนะคะ แล้วก็ดูความหนืดของผงยาด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นเกลือนะคะ เราจะเติมประมาณ ครึ่งช้อนชาเนาะ นี่ก็ใส่ยานี่ เกลือก็จะเป็นตัวที่แบบ ช่วยชำระเมือกมันในลำไส้ด้วยตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำให้รสชาติยาของเราเนี่ยมีความกลมกล่อม ด้วยนะคะ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะทำไมไม่กินแบบเป็นรูปแบบน้ำไปเลยนะคะ ตัวยาล้างลำไส้นะคะ รสชาติยาเนี่ยโดยพื้นของเขาแล้วค่อนข้างทานยาก แล้วก็มีกลิ่นนะคะ จากกลิ่นเครื่องเทศเอง หรือว่ากลิ่นของฝักคูณเองนะคะ ดังนั้นก็เป็นทางเลือกเนาะเรานำมาปรุงกับผงยานะคะ ที่มีรสเปรี้ยว หรือว่าตัวมะขามเองเนี่ยให้คนไข้ที่แบบทานยายากๆนะคะ สามารถทานยาได้ง่ายขึ้นเนาะ อันนี้นะคะเราก็ผสมตัวยาให้เข้ากันแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อยาเนี่ยก็จะสามารถ ตะล่อมแล้วก็สามารถปั้นเป็นก้อนได้นะคะ เราก็จะนำตัวยาที่ได้เนี่ยมาปั้นเป็นลูกกลอนนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้เนื้อยาแล้วนะคะ เราก็จะนำมาปั้นเป็นเม็ดลูกกลอนค่ะ ขนาดของเม็ดลูกกลอนนะคะ ก็ขนาดเท่าปลายนิ้วก้อยนะคะ ของคนรับประทานเนาะจริงๆ สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมีการใช้เป็นรางกลิ้งยาลูกกลอนนะคะ ซึ่งต้องปั้นให้เขาเป็นเส้นนะคะ ขนาดเท่าๆกับรางของลูกกลอนเนาะเราก็จะได้ลูกกลอนที่สม่ำเสมอนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเราก็สามารถปั้นกะเอาตามขนาดปลายนิ้วมือเราได้เลย ค่ะหลังจากที่เราปั้นตัวยาลูกกลอนเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำตัวยาที่เราปั้นได้เนี่ยไปผึ่งลมนะคะแล้วก็นำไปตากแดดให้แห้งสนิทค่ะประมาณ1แดดก็น่าจะได้นะคะเพราะว่าตัวยาลูกกลอนของเราเนี่ยมีความชื้นค่อนข้างน้อยนะคะค่ะหลังจากที่ตัวยาแห้งสนิทแล้วก็เก็บใส่ขวดโหลนะคะสามารถเก็บไว้ได้นานประมาณ2ปีนะคะไม่เกินนั้นเนาะ ขนาดในการรับประทานของยาลูกกลอนล้างลำไส้เนี่ยรับประทานครั้งละ 4-5 เม็ดนะคะก่อนอาหารเช้าหรือว่าก่อนนอนนะคะวันละ1ครั้งรับประทานได้ต่อเนื่อง7วันนะคะอันนี้ก็จะช่วยชำระล้างเมือกมันในลำไส้นะคะเหมาะสำหรับคนที่แบบต้องการดูแลร่างกายนะคะก่อนที่เราจะกินอาหารเสริมหรือว่าดูแลสุขภาพเนี่ยอยากให้ทุกท่านเนี่ยใส่ใจเรื่องของการขับถ่ายนะคะเพราะว่าการขับถ่ายที่ดีเนี่ยก็จะช่วยให้การย่อยการดูดซึมอาหารของเราดีขึ้นด้วยนะคะ ระวังในการรับประทานสำหรับหญิงตั้งครรภ์นะคะเพราะว่าในตำรับยาเนี่ยมีตัวยาลดร้อนนะคะแล้วก็ระวังในคนที่รับประทานยากลุ่มยาละลายลิ่มเลือดนะคะเพราะว่าจะไปส่งผลอาจจะไปเสริมฤทธิ์ยานะคะทำให้เกิดภาวะเลือดออกได้ง่ายขึ้นนะคะ ครั้งหน้านะคะปุ๊กจะนำสมุนไพรตัวไหนมาทำเป็น DIY นั้นรบกวนฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะปุ๊กขอลาไปก่อนค่ะ